และอีกหนึ่ง comp ที่โคตรจะเป็นกระแสในตอนนี้เลยนะก็คือตัวของ Garen reroll Academy นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่ง comp ที่เจอโคตรบ่อยนะครับใน rank อ่ะ โดยการที่ Garen มันสามารถสเกลเลือดได้จาก skill ของมันนะครับถ้าเกิดมันยิ่ง cast เลือดมันจะยิ่งเพิ่มเรื่อยๆ ซึ่งมันจะเป็นเลือดที่เพิ่มถาวรด้วยนะครับ ไม่ใช่เลือดที่เพิ่มแค่ตอนสู้ตอน fight นั้นเฉยๆนะคือแม่งเพิ่มไปตลอดยันจบเกมเลย คือท้ายเกมเราสามารถเห็นเลือด Garen เป็นหมื่นได้นะทุกคน และในคลิปนี้ผมก็พยายามจะทำ Garen ให้ได้เลือดถึงหมื่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ โดยที่เปิดมาผมได้เป็น augment ของ Fully Adapt นะครับ ได้เป็น Adaptive Helm นั่นเอง ซึ่ง บี เอส ของ Garen ที่จะเล่นใน comp นี้ก็จะมีเป็น สอง Adaptive Helm บวก หนึ่ง กากอยนั่นเองนะ เพราะว่าไอตัวของ Adaptive Helm มันสามารถทำให้ตัว Garen มัน cast ได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือมันเพิ่ม mana เรื่อยๆแหละ Adaptive Helm นะ ซึ่งไอ Augment Fully Adapt เนี่ยมันจะทำให้ Garen ได้ไอตัวของอ่า skill ของ Fully Adapt อะสองอันเลยนะครับ ปกติไอตัวของ Adaptive Helm มันจะได้แค่ หนึ่ง อย่างใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นพวก Tank Fighter ก็จะได้เป็นพวกเกราะพวกอะไรพวกนั้น แล้วก็ถ้าเกิดได้ไปใส่เป็นพวกตัวแถวหลัง ตัว carry ก็จะได้เป็นพวกพลังโจมตีได้เป็นอะไรพวกนั้นใช่ไหมแต่เราได้เป็น Augment นี้มา มันจะทำให้ไอตัวของ Adaptive Helm เนี่ยทำให้ตัวที่ใส่อะได้สอง skill ของ Adaptive Helm เลยนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะไม่งงกันเนาะ ก็จะทำให้การเล่นเราแรงมากๆนะครับ บวกกับได้เลือดเรื่อยๆด้วยจากการที่มันได้ cast เรื่อยๆนะ ซึ่งผมพยายามจะหา Garen สองดาวให้ได้ต้นเกมนะ แต่ว่าหาไม่เจอนะครับ ถ้าเกิด Garen สองดาวต้นเกมคือมันจะยืนได้นานมากๆนะ แล้วถ้าเกิดมันยิ่ง cast ได้นาน ยืนได้นาน มันก็จะยิ่งได้เลือดเพิ่มไปเรื่อยๆ ยันจบเกมเลยนั่นเองนะครับ โดยบอร์ดที่เราจะเล่นใน comp นี้ก็จะเป็น เจ็ด Academy แล้วก็ใส่เป็นโคโบโกะตอนเวลแปดเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนที่เล่นเคสลิน reroll เหมือนเจส reroll อะไรพวกนั้นเลย แต่ว่าเราจะแวะ roll ที่เลเวลห้าก่อนนะครับ โดยที่ต้นเกมเราจะไม่กดอัพเวลเลยสักครั้งนะ เราจะมา roll ดาวหา Garen สามดาวตอน สามหนึ่ง นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อัพเวลมาเลยตอน สามหนึ่ง เราจะยังเวลสี่อยู่นะ แต่อันนี้ผมลืมแล้วผมเผลออัพเวลไปรอบนึงทำให้ผมขึ้นเวลห้ามาเลย อันนี้คือผมลืมนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับได้อยู่ก็เดี๋ยว slow roll ตอนเลเวลห้าก็ได้เหมือนกันนะส่วนของที่จะให้แนะนำทำก็จะเป็นตัวของไอตัวแคลินที่จะทำของให้มันเหมือนเดิมเลยครับโชจิน ไอ อี อ่าแล้วก็ไอไซเคิลเฟลก็ได้นะครับ หรือไม่ก็โชจิน ไอ อี อะไรก็ได้ครับ ขอให้มันมี ไอ อี พอ หรือไม่ก็เปลี่ยนจากโชจินเป็นกุนซูก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเรามีอะไรนะ ต้องเป็น item ที่แบบทำให้เคลินเรามันเก่งนั่นแหละ แล้วก็ power up ของ Garen ผมลืมพูดถึงไปเลยนะครับ เราจะใช้เป็นตัวของ Star Student นี่เองนะครับ มันจะทำให้ตัวของ skill Garen น่ะเพิ่มเลือดได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองจากที่มัน cast นะมันก็ทำให้ Garen มันเพิ่มเลือดเอ่อมากยิ่งขึ้นต่อการ cast หนึ่งครั้งนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ Garen ท้ายเกมเลือดถึงหมื่นได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้มันแบบถึงหมื่นแบบชัวร์ๆจริงๆ ผมแนะนำว่าให้มีเป็นตัวของวอลม็อกแสงแทนไอตัวของไอ้นี่ก็ได้นะ กากอยก็ได้นะครับ Garen แม่งเลือดถึงหมื่นแน่นอน <laughs> แต่มันน่าจะหายากอะเนาะทั่วไปเราก็น่าจะทำของกันได้ประมาณนี้แหละครับนะก็คือสอง Adaptive แล้วก็กากอยเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดไม่เจอเป็นตัวของ Adaptive จริงๆได้แค่อันเดียวอีกชิ้นหนึ่งก็เป็น Warmog ธรรมดาก็ได้นะครับแต่มันก็จะ cast ช้าลงนะผมก็แนะนำเป็นสอง Adaptive Helm มันจะเวอร์มากกว่าเนาะแล้วก็ Augment ที่ผมจะแนะนำเลยก็คือนี่เลยครับ Last Second Save คือแม่งโคตรดีสำหรับบอร์ดนี้เลยนะครับเพราะว่า Garen เราอะถ้าเกิดเลือดมันเหลือประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละมันจะฮิวเลือดมานะทำให้ Garen มันอึดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วบอร์ดนี้คือที่สำคัญก็คือเราควรจะมีตัวเจสสามดาวหรือไม่ก็เคลินสามดาวมาช่วยแบก damage นะครับถ้าเกิดไม่มีคือมันจะไม่ไหวเอานะท้ายเกมมันมีแค่ Garen ยืนถึกตัวเดียวมันสู้ไม่ได้นะครับทุกคนอันนี้คือสำคัญนะอย่างน้อยต้องมีสามดาวที่เป็นสามบาทมาแบกสักตัวหนึ่งนั่นเองนะครับและในเกมเนี้ยคือผมหาเคลินไม่เจอเลยเว้ยจริงๆทุกคน Garen ผมยังไม่ใช่พูดผิดไอเคลินผมยังดาวเดียวอยู่เลยนะนี่ไม่เจอเพิ่มเลยนะครับก็ค่อนข้างจะหยาบนะอันนี้ผมลอง roll ลึกมานะครับเพราะว่าเหมือนจะเป็น wave อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะไอเรื่องการ wave นี่ก็ผมเอามาใช้อยู่มันก็ได้เรื่องอยู่นะทุกคน <laughs> กด roll ไปประมาณ สองสาม ทีอะถ้าเกิดเจอก็กดต่อแต่ถ้าเกิดไม่เจอก็หยุดแล้วก็เก็บเงินกลับมาห้าสิบบาทแล้วก็กด roll ใหม่ สองสาม ทีก็เจอก็ไปต่อ roll ดาวไปเลยถ้าเกิดเจอเรื่อยๆก็ roll ดาวไปจนหมดตัวเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆก็ควรจะหยุดนะไอ้วิธีการเล่นการ์ด wave แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าหรอกแต่ผมเอามาใช้แล้วมันก็เออเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ทุกคนคือ <laughs> ไอ้เช่นเล่นเกมนี้มันต้องหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจริงๆนะถ้าเกิดสนใจเข้าลัทธิการ์ด wave ก็แนะนำเอาไปทำดูได้นะครับ <laughs> โอเคตอนนี้สถานการณ์ผมก็ stuck อยู่ที่เวลห้านะครับยังขึ้นไปเวลอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าผมต้องหา Garen สามดาวให้เจอนะในรอบวงนี้ผมเจอ Garen นะครับแต่ว่าผมต้องการเทียมากกว่าอยากเอาเทียมาทำให้เคสลินนะครับทำโชจินให้เคสลินนะเนาะก็เลยอ่ะโอเคเอาเทียแล้วกันจริงๆ Garen ผมก็เจอค่อนข้างน้อยนะ stage ห้าแล้วอ่ะผมเจอแค่ห้าตัวเองอ่ะจริงๆมันควรจะสามดาวไปแล้วทุกคนจะถ้าจะให้ดีสุดๆนะโอเครอบนี้ผมเจอ Garen ครับไปครับ wave แล้ว wave ต่อไงอันนี้มาไง Garen มานะครับกดสองกดสามไม่เจอนะครับอันนี้หยุดไหมหรือกดอีกสักทีหนึ่งเผื่อเจออ่ะโอเคไม่เจอครับหยุดหยุดหยุดอ่าเนี่ยผมก็จะใช้วิธีนี้แหละไอ้การ์ด wave นี่แหละ <laughs> กดสัก สามสี่ ทีอะไรเงี้ยเออเจอก็หยุดเอ้ยเจอก็ไปต่อไม่เจอก็หยุดนะครับเออก็ลองเอาไปใช้กันดูมันก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้นิดนึง <laughs> แล้วคือตอนนี้ Garen ผมก็ cast เรื่อยๆเก็บ stack มาตอนนี้น่าจะได้เลือดเพิ่มมาเป็นพันแล้วนะทุกคนเห็นปะเมื่อกี้นั่นน่ะยิ่ง cast มันก็ยิ่งเลือดเพิ่มแล้วผมได้ เลือดจากการ cast มาเนี่ยประมาณ พันสามร้อย แล้วนะเมื่อกี้นะครับอาจจะภาพไวไปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่ในช่วงท้ายเกมแล้วกันคือนั่นแหละได้มา พันสามร้อย แหละจาก Garen เลือดประมาณ สองพัน อะไรเงี้ยตอนนี้ก็อาจจะ สามพัน แล้วก็ได้นะ Garen ผมนะครับโอเค Garen ตัวที่แปดออกมาเรียบร้อยครับและ Garen ตัวสุดท้ายจะมาหรือยังขอร้องเลยใช้เงินเยอะเกินแล้วไอ้แค่ไม่เวงไม่เวฟแล้วผมอยากฮิตแล้วครับทุกคนตอนเนี้ยไอ้แค่ขอ Garen สามดาวก่อนขอร้อง มันมัน stage สี่แล้วอ่ะมันควรจะสามได้แล้วเว้ยผมไม่วงไม่เวฟเลยทั้งนั้นแหละโอเคได้ครับ Garen สามดาวแต่ค่อนข้างจะใช้เงินเยอะสุดๆนะตอนนี้คือดวงในการ roll ผมก็ค่อนข้างจะแย่นะครับ ฮิตตอน stage สี่นี่คือค่อนข้างจะ มันก็ค่อนข้างช้าแหละแต่จะให้ดีคือมันควรจะฮิตตั้งแต่กลางๆของ stage สามแล้วอ่ะเอออันนี้ผมหาไม่เจอนะครับผมมาฮิตตอน stage สี่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาโชว์ความเก่งของ Garen ให้ดูว่าหลังจากนี้เราจะสามารถ win streak ได้หรือเปล่าหลังจากได้ Garen สามดาวมานะซึ่งตัว damage เราตอนนี้มันมีแค่แคทลินดาวเดียวเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะรอดไปได้หรือเปล่าในช่วง stage สี่นี้นะครับ แต่บอกเลย Garen น่าจะมีหาตัวจับยากครับเห็นไหมยืนทั้งวันไอ้เหี้ยยังไม่ตายเลยเนี่ยแล้ว cast เรื่อยๆไงเพิ่มเลือดเรื่อยๆครับทุกคนไอ้เคสลินดาวเดียวผมนี่ก็ยิงสุดชีวิตแล้วอะ <laughs> ทำสุดชีวิตแล้วอะเนี่ยเห็นปะ Garen Garen เราค้ำ fight ได้โคตรนานทำให้ผมชนะ fight นี้มาได้นะเห็นปะไอ้เชื่อคือมันถึกจริงทุกคนลองเอาไปเล่นดูได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเรายิ่งเปิดเป็นเจ็ด Academia ได้ไวมันจะยิ่งทำให้ไอตัวของ skill Garen มันอัปเกรดแล้วมันจะทำให้ได้เลือดเพิ่มมากขึ้นต่อการ cast หนึ่งครั้งผมก็แนะนำว่ารีบเปิดเป็นห้ารีบเปิดเป็นเจ็ดให้ได้เร็วที่สุดจะดีที่สุดนะ โอเค augment ที่สามนี่ผมก็พยายามจะหาเป็น augment econ นะเพราะว่าผมอยากจะรีบขึ้นเวลนะครับหรือไม่ก็ augment item ก็ได้แต่แม่งไม่มีอะไรดีเลยคิดอยู่เอาเคอะไรดีวะ จริงๆเอา combat ก็ได้แล้วครับเพราะว่าบอร์ดเรามันเป็น reroll หนึ่งบาทอะมันต้องใช้ combat มาในในในการช่วยสู้ช่วงท้ายเกมอะเนาะผมก็เลยหยิบอ่ะ combat ก็ได้ไอ้เหี้ยจริงๆอยากได้เป็น augment item หรือไม่ก็ econ มากกว่านะอยากได้สุดก็คือ augment econ แล้วเพราะว่าผมอยากจะรีบขึ้นไปเวลเจ็ดแล้วก็ไปหา เจ ส สามให้ได้หรือไม่ก็เคสลินสามให้ได้ครับเพราะว่าไม่งั้นท้ายเกมเรามันจะไม่มี damage เลยจริงๆอะนะแล้วมาดูเลือด Garen ผมครับตอนนี้เพิ่มไป พันเจ็ดร้อย นะครับห้าสิบ stack เลือด พันเจ็ดร้อย ที่ได้มาจากการ cast เรื่อยๆของเรา พันเจ็ดร้อย ทุกคนไอเชี่ยมันเท่ากับ item ชิ้นหนึ่งเลยนะเว้ยคือแม่งโคตรบ้าแล้วอันนี้แค่ stage สี่เองนะถ้าเกิดไปถึง stage หก stage เจ็ดได้บอกเลยเลือดหมื่นมีให้เห็นแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะทำเลือด Garen ถึงหมื่นได้หรือเปล่านะโอเคอันนี้ก็สถานการณ์ก็ทรงๆครับได้ Garen สามดาวมาช่วยค้ำยังไงก็พอจะยืนได้แหละถ้าเกิดตัว carry ผมมันไม่ตายนะมันก็ยังพอชนะคนอื่นได้อยู่แหละเพราะว่า Garen แม่งค้ำโคตรดีแต่ถ้าเกิด carry ผมตายเมื่อไหร่เหลือแค่ Garen ตัวเดียวก็ค่อนข้างจะหยาบเลยครับจังหวะนั้นนะนะ
You can buy a gun to cat.
ตอนนี้ผมก็พยายามนะครับจะขึ้นเวลเจ็ดให้ได้แต่ว่าเงินก็โอ้โหขึ้นช้ามากๆเพราะว่าผมใช้เงิน roll Garen ไปเยอะเวอร์เกินเว้ยทุกคนนั่นแหละแล้วผมไม่มีแอดมิน econ ด้วยนะแล้วก็บอร์ดเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ตัวสามบาทสามดาวอ่ะผมลองแล้วไม่ไหวนะครับต้องมีสามบาทสามดาวมาช่วยจะไปเล่นตัวสี่บาทแทนมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเว้ยไอตัวของยูมิอะนะมัน damage ไม่พอนะครับจะให้มี damage จริงๆมันควรจะเป็นเจสแล้วหรือไม่ก็เคสลินแล้วถ้าเกิดได้สองตัวเลยมี item ให้มันบอกเลยว่าสบายแน่นอนครับยังไงก็การันตีที่หนึ่งที่สองได้ไม่ยากเลยนะแต่เนี่ยนะครับอย่างที่บอกเลยเกมนี้เราเงินไม่ค่อยจะพอนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็เลยค่อนข้างจะย่ำแย่พอสมควรผมต้องรีบขึ้นไปอย่างน้อยต้องเคสลินสองให้ได้แล้วเว้ยแต่ผม roll ตอนเวลห้าไปโคตรเยอะ แม่งเคสลินยังไม่สองเลยอ่ะค่อนข้างจะหยาบนะวันนี้แต่ได้เจสสองมาจริงๆผมน่าจะย้ายของไปให้เจสเล่นก็ได้นะไอตัวของ ไอ อี กับ Striker Fail อ่ะแต่ว่าเจสผมมันไม่มี Sterak หรือไม่ก็ Edge of Night อ่ะมันจะทำให้เจสตายง่ายไปหน่อยผมเลยอ่ะโอเคเล่นเคสลินไปก่อนก็ละก็แล้วกันเดี๋ยวให้เดี๋ยวไว้เจอแบบไอตัวของ Sterak หรือไม่ก็ Edge of Night เดี๋ยวค่อยย้ายของไปให้ไอเจสดีกว่าเนาะโอเคแล้วรอบนี้คือไอตัวของ Garen ยืนทั้งวันดูดิทุกคนไอ <laughs> ดาเลียสแม่งสับไปสิบรอบแล้วมั้ง Garen ผมยังไม่ตายเลยแล้วเคสลินดาวเดียว damage เป็นหมื่นนะครับเพราะว่าการค้ำ fight ของไอตัว Garen แม่งเอาให้นั่นเองนะไอเชื่อคือแม่งโคตรเกรียนด้วยแนะนำนะช่วงนี้ก็อาจจะหาเล่นยากนิดนึงแหละเพราะว่าคนน่าจะเล่นกันเยอะแล้วนะครับไอ Garen reroll เนี่ยนะ โอเคก็มาครับเปิดของมาได้เป็นตัวของเอ่อ Sunfire เพราะว่าผมจะเอาตัด heal นะตอนนี้บอร์ดผมขาดตัด heal กับขาดเจาะเกราะด้วยนะผมก็อ่ะโอเคใส่ให้ไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอลีโอน่าเดี๋ยวผมค่อยย้ายนะครับเพราะว่าบอร์ดเรามันจะเป็นเจ็ดไอ้นี่นะเจ็ด Academia แล้วก็เติมโคโบโกะหนึ่งตัวนั่นเองนะโคโบโกะมันจะเปิดสอง trait เลยนะคือ Heavyweight Heavyweight มันก็จะทำให้ตัวของ Garen เลือดเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ได้มาเป็นตัวของ Mentor ด้วย Mentor โคโบโกะที่เปิดแค่หนึ่งอ่ะมันจะได้ลดความเสียหาย หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองมันจะทำให้บอร์ดเราถึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็แนะนำเป็นใส่โคโบโกะนะตอนเวลแปดนะครับแต่ช่วงเวลเจ็ดอ่ะถ้าเกิดเราเจอเป็นเจ็ด Academia ได้ผมก็แนะนำว่าเปิดเป็นเจ็ดก่อนจะดีกว่านั่นเองนะครับ
Senpai noticed.
เดี๋ยวมาดูนะครับ Garen เลือดเท่าไหร่เพิ่มไป สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไอเชียเลือดโคตรเยอะเลือดรวมของ Garen มัน ห้าพัน แล้วเว้ยทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นหมื่นเมื่อไหร่คือบอกเลยว่าล้มยากแน่นอนถ้าเกิดไม่มีคนออกไอเทมอย่าง Giant Slayer นะ Garen เรายืนได้ทั้งวันแน่นอนแต่ช่วงเนี้ยคนมันไม่ค่อยออกกาไอ Giant Slayer เท่าไหร่นะครับมันจะเอาธนูกับดาบไปทำอย่างอื่นมากกว่ามันทำให้เราแบบค่อนข้างจะ สบายนิดนึงอะนะ โอเค นี่ผมได้เป็น เจ็ด Battle Academy เรียบร้อยนะ ผมก็เปิดไปก่อนนะครับ เพราะว่า เจ็ด Battle มันจะทำให้ skill Garen มันอัปเกรดมากยิ่งขึ้น แล้วมันจะทำให้ Garen ได้ heal เลือดต่อครั้งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเออเดี๋ยวมาดูกันว่าเลือดท้ายเกมจะถึงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ล่อไปเท่าไหร่แล้ว เมื่อกี้ผมเปิดน่าจะ ห้าพัน กว่าแล้ววะ โคตรเยอะนะครับ คือแม่งก้อนเนื้อดีๆนี่เองอ่ะ ก้อนเนื้อที่ scale scale เลือดได้อะ <laughs> รับ damage ได้ประมาณครึ่ง fight อ่ะ เลือดยังลดไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำมาทุกคนเห็นปะเนี่ยบอร์ดฝั่งตรงข้ามคือก็ไม่ได้อ่อนนะ เออ <laughs> แต่โดน Garen ผมค้ำ fight อะดิฆ่าไม่ตายเลยนะครับ แล้วเรียบร้อยไปเลย ตอนนี้ไม่ไหวกับเรานะ ไอ้บอลนี่เองนี่หว่า เรียบร้อยนะครับ ไอ้บอลล่วงไปก่อน แล้วเจอเป็นบอร์ดของโซไฟเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Garen เรา บอร์ดฝั่งตรงข้ามจะสามารถเอาลงได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดตัว carry ผมไม่ตายยังไง damage ผมก็มีแน่นอนนะครับ เพราะว่า Garen แม่งยืนได้ชิวๆแน่นอน โอเค ตอนนี้เหลือ Garen หนึ่ง vs หก vs เจ็ด นะครับ ยังยืนได้อยู่นะ ตอนนี้ผ่านไปเกือบ ยี่สิบ วิแล้ว Garen เลือดลดไปประมาณครึ่งหลอด แล้ว Garen โดนลุมอยู่ สาม ตัวตรงนี้กับ carry ฝั่งตรงข้ามที่เลือดเอ่อที่เอ่อมี item พร้อมๆเลย แล้ว Garen เราไล่สับหมดนะครับ โดนซามิร่ายิงอยู่ แต่ว่า Garen เราไล่ทุบนะครับ damage ไม่ได้เยอะแต่กูยืนได้ทั้งวันไงกูเอาความถึกเข้าสู้แล้วยังไงฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่ไหวกับ Garen เรานะครับ และเรียบร้อยไป <laughs> ไอเฮีย Garen ตัวเดียวเอาให้หมดเลย damage แปดพันนะครับ <laughs> โคตรบ้าไอ้เหี้ยโอเค ในรอบวงนี้ผมได้เป็นตัวของฟอนหรือว่า Tactician คาวนั่นเองก็จะทำให้เพิ่มช่องได้หนึ่งช่องก็ดีเลย เพราะว่าผมจะได้ลงเป็นโคโบโกะนะครับ ได้สอง trade เลยบอร์ดแล้วมันก็จะโหดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถขึ้นเวลแปดได้นะ ผมโลเจสโลเคสลินยังไม่สามดาวเลยครับ stage ห้าไปแล้วอ่ะนั่นแหละครับต้นเกมเราเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเออผมไม่ได้มี Augment Econ เลยไง มันก็เลยนี่แหละครับ stuck ยูเวลแบบนี้แหละทำให้เราไปไหนไม่ได้นะทุกคนเนี่ยผมพอพอพอนะว่าให้เจอตัวของลีโอน่าให้ได้เร็วๆนะ เพราะว่าผมจะเอามาลงแทนคาตาลิน่านะครับ เพราะว่าลีโอน่ามันได้เป็น Bastion คู่กับ Garen นั่นเอง มันจะทำให้ Garen เราได้เกาะมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ทั้งทีมได้เกาะด้วย มันจะทำให้บอร์ดเราถึกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเจอเร็วนี้ก็จะดีนะครับ แทนตัวของคาตาไปเลยนั่นเองนะ คือตอนนี้เรายังสู้ได้หมดเลยเว้ย แล้วถ้าเกิดผมได้สามบาทสามดาวมาช่วยทำ damage เมื่อไหร่อะลองคิดดูว่ามันจะ chill แค่ไหน แต่ตอนนี้คือมัน stage จะ stage หกแล้วอะผมยังหาเจสสามดาวไม่เจอเลยแล้วขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับ เคสลินผมขาดอีกสี่ตัว roll ไปค่อนข้างเยอะแล้วเคสลินตัวที่หกออกมาก่อนนะครับอย่างน้อยกูขอเจสสามดาวก่อนได้หรือเปล่า แล้วผมเจอลีโอน่าเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสวยเลยทำให้บอร์ดผมติด Bastion เรียบร้อยนะครับ โอเค ไอ้แค่เจสตัวเดียวไม่ออกเว้ย คือโคตรหยาบเนี่ยเห็นปะ มันนั่นแหละครับไม่มี Augment Econ อ่ะหรือไม่ก็ Augment ช่วย roll มันทำให้เราใช้เงินตอน roll หา Garen ไปค่อนข้างเยอะนะอันนี้คือข้อเสียของบอร์ดนี้นะครับถ้าเกิดไม่เจอพวก Augment Econ Augment ช่วย roll อะไรเงี้ยท้ายเกมเราจะมีเงินไม่ค่อยจะพอที่จะมา roll พวกตัวสามบาทสามดาวนั่นเองนะครับในอันนี้คือข้อเสียหลักๆของ comp นี้เลยแต่ถ้าเกิดเราได้ Garen สามดาวมาเมื่อไหร่มันมีภาพที่จะยืนไหวแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เชียบอร์ดฝั่งตรงข้ามเขา value ไปไกลแล้วเว้ยมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะนี่มันก็ค้ำให้โคตรนานแล้วนะครับเกือบจบ fight อะ damage เรามันไม่พอเว้ยถ้าเกิดผมมี damage เยอะกว่านี้ Garen ผมยืนได้ขนาดนี้ยังไงแม่งก็ไหวแน่นอนเมื่อกี้นี้นะ โอเครอบนี้ผมน่าจะต้อง roll ดาวเพื่อที่จะหาสามดาวสักตัวหนึ่งแล้วนะครับไม่ว่าเจสหรือเคสลินก็ตามนะ อันนี้ผมพยายามจะหาเป็น item ให้ตัวของเจสนะครับไม่ว่าจะเป็น Sterak หรือไม่ก็ Edge of Night นะครับแต่แม่งไม่มีเลยอ่ะน่าจะหยิบเป็น item tank ไหมเอาเป็นการเบสดีกว่านะครับเพราะว่าเอามาใส่ให้เจสตอนนี้มันน่าจะมีประโยชน์กว่าเนาะ โอเคครับ roll ดาวขอเคสลินสามดาวสักหน่อยได้ไหมหรือไม่ก็เจสสามดาวโอเคเจสสามดาวก็ยังดีครับอันนี้ผมน่าจะย้ายของไหมอ่าโอเคผมตัดสินใจที่จะย้ายของย้าย power up ย้ายทุกอย่างไปให้ตัวของเจสแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ตัวสามดาวสามบาทสามดาวในการช่วยแบกแล้วครับโอเคใส่เป็นอ่า item tank เป็น protector vow ให้เจสไปก่อนแล้วกันเพื่อให้เจสมันได้ยืนนานมากยิ่งขึ้นนะนะก็มาดูกันว่ามันจะพอไหวแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้บอร์ดที่เราสู้ไม่ได้คือบอร์ดที่ น่าจะเป็นบอร์ด Star Guardian นะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ผมจะไหวหรือยังนะเพราะว่าผมได้เจสสามดาวมาแล้วและดูครับ Garen รับ damage ไป หมื่นแปดพัน เริ่มมี damage แล้วครับเพราะว่าเจสผมสามดาวแล้วนะอันนี้เจอเป็นบอร์ดไคสะ reroll นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจสเราจะเอาให้ได้หรือเปล่าซึ่งไม่ต้องห่วงเรื่อง Garen แน่นอนนะครับมันยืนได้แน่ๆแต่ที่ห่วงคือเจสผมตอนนี้มันไม่มี Sterak หรือไม่ก็ Edge of Night เว้ยมันเลยทำให้โดน target จนตายได้นะเห็นปะทุกคนอันนี้คือข้อเสียอย่างเลยนะมันควรจะมีจริงๆนะครับไม่เอ่อ Edge of Night ก็ Sterak แต่ตอนนี้คือ Garen แม่งแบกสุดๆแล้วอะไอ้เหี้ย Garen แม่ง everything แล้วอะไอ้เชี่ย damage รับ damage ไป สองหมื่นห้าพัน ดูดิโคตรบ้านะครับคือ Garen แม่งคือ everything ในบอร์ดเราจริงๆนะตอนเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าบอร์ดเอ่ออาคาไอ ชื่ออะไรนะ Star Guardian ที่ชนะเราไปตอนแรกจะไหวกับเราหรือเปล่านะครับตอนนี้ซึ่ง Garen ผมยังเลือดลดไปประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งเจสผมยังยืนได้อยู่นะและเจสผมใกล้จะตายแล้วครับและเจสผมตายไปแล้วครับไม่มีดูดเลือดเอยไม่มีตัวของเซอร์แลกแล้วก็ Edge of Night เลยเราก็ยังไม่ไหวอยู่ดีนะบอร์ดนี้คือ damage มัน damage มันเวอร์เกิน Garen รับ damage ไป สองหมื่นหกพัน นะครับตรงนี้ไอ้ <laughs> นี่มึงตัวหนึ่งบาทจริงหรือเปล่านี่อ่ะ สถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับผมต้องหาเซอร์แลกหรือไม่ก็ เอ่อ Edge of Night แต่ว่าในรอบวงนี้ก็ยังไม่มีอยู่ดีนะครับผมเจอเป็นตาของ Battle Academia ก็ผมน่าจะหยิบมานะแล้วก็เอาไปใส่ให้โคโบโกะนะครับผมสามารถถอดตัวของ Battle Academia ออกได้ตัวหนึ่งนะตัวที่ผมจะถอดก็ น่าจะเป็นยูมิไหมคิดแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆยูมิมันได้ Prodigy คู่กับไอ้นี่วะ เอ่อเอสเรียวอ่ะเออผมก็คิดอยู่ว่าผมถอดอะไรดีวะ ลังเลนะครับ ไม่รู้จะถอดอะไรดีเลยอ่ะเออมันถอดอะไรไม่ได้เลยเว้ยทุกคน <laughs> ถอดได้ก็คือราคานะครับเออราคามันไม่ได้เปิด trade เอ่อ Protector เนาะราคาเราน่าจะถอดได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวมาลงสักตัวหนึ่งก่อน ใส่เป็นอ่ะ snipe แล้วกันทำให้เคสลินมันแรงมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคก็น่าจะเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ ก็พยายามจะหาเคสลินสามดาวให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเคสลินสามผมก็จะย้ายของกลับมาให้เคสนะ แต่เหมือนเกมนี้คือจนกระทั่งจบเกมแล้วผมก็ไม่เจอเคสลินอยู่ดีนะครับ ซึ่งเกมก็ค่อนข้างจะหมาหน่อย แต่ว่า Garen คือแม่งเอาให้สุดๆแล้วครับ แล้วเราเจอเป็นบ้านไคสะรีโลอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้เราจะไหวหรือยังนะครับ โอเค เจสยังอยู่นะ ยังไม่โดน target นะครับ Garen เราก็ค้ำได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้คือรับทุกอย่างให้แล้วครับ รับทุกอย่างและยังไม่ตายด้วยครับ และตายไปแล้วตอนนี้เหลือแค่ไคสะตัวเดียวแล้วเจสผม cast ไปแล้วเรียบร้อยครับ ตัวของ Garen ดับรับ damage ไป สองหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ เจส damage หมื่นสี่พัน นะครับ เพราะว่าเจสมันไม่ตายนะ ไอ้เชี่ยคือโคตรบ้านะครับ อันนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเป็นบอร์ด Star Guardian ไม่ใช่ดิเขาเป็นบอร์ด Prodigy นี่ว่าเออผมพูดผิดนะตอนแรกนะครับเขาไม่ใช่บอร์ดไอ้ Star Guardian นะดูผิดนะครับขออภัยตอนแรกผมเห็นตัวของไอ้เซราฟีนไงเพราะว่าเซราฟีนแม่งส่วนใหญ่ก็อยู่กับไอ้นี่อยู่กับไอ้นี่อย่างเดียวครับ Star Guardian อย่างเดียวไม่ค่อยอยู่กับบอร์ดแบบนี้เท่าไหร่ ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเออก็เลยคิดว่าเป็นบอร์ดตัวของเอ่อ Star Guardian <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ และสุดท้ายจนท้ายที่สุดผมก็ยังไม่เจอเคสสามดาวอยู่ดีนะ ก็นั่นแหละครับ จริงๆผมน่าจะย้ายของจากเคลิน่าเอาไปใส่ให้แมวดีกว่านะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมแพ้รอบนี้ผมจะย้ายของให้แมวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ ฝั่งตรงข้ามคือเวลเก้าไปแล้วนะ มี สิบ ตัวนะครับ เพราะว่ามีฟอนเหมือนกันที่ได้มาจากในรอบวงนะครับ แล้วเจสผมยังไม่โดน target แล้ว Garen ผมยังเลือดลดไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ รับให้ทุกอย่างแล้วครับ และเจสผมไม่ตายนะครับ เจสผมเข้าไปถึงข้างหลัง และ Garen เข้าไปถึงข้างหลังเรียบร้อย แล้วเจสผมตายไปแล้วครับ แต่ว่า Garen ยังยืนให้อยู่ตรงนี้ และมีเคสลินคอย skill คอยยิงให้อยู่เรื่อยๆ และ Garen ผมค้ำไฟเลือด Garen เก้าพันเจ็ดร้อย เมื่อกี้ขอถ้าเกิดไปถึง turn หน้าได้ Garen น่าจะเลือดหมื่นนะครับ แต่ว่าเกมมันจบก่อนนั่นเองนะครับ เลยทำให้ Garen สถิติเลือดสำหรับผมเลือดเยอะที่สุดก็คือแค่ เก้าพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ ก็เกือบ เก้าพันแปดร้อย แล้วเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ Garen เลือดหมื่นคือมีให้เห็นแน่นอนนะครับ คือ value board ผมนี่แค่ เอ่อเจ็ดสิบกว่านะเออคือผมแค่เวลไอ้นี่ด้วยซ้ำอ่ะเวลเวลเวลเจ็ดด้วยซ้ำอ่ะฝั่งตรงข้ามเวลเก้าอ่ะเรายังชนะได้ครับนี่คือความเกรียนของ Garen build นี้เลยนั่นเองนะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน